สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชฟก็มีเมนูอาหารจีนมาฝากค่ะ แถมทำง่ายด้วยนะคะ เมนูในวันนี้นั่นก็คือซี่โครงหมูอบเต้าซี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมหลักนะคะ วันนี้ก็คือซี่โครงหมูนะคะ เต้าซี่ค่ะ เต้าซี่นี่คุณผู้ชมซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีขายเป็นขวดๆนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันงา เหล้าจีน น้ำมันหอยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องมาหั่นซี่โครงหมูก่อนนะคะ คุณผู้ชมจะใช้ซี่โครงอ่อนก็ได้นะคะ อันนี้ตามใจชอบเลย หั่นตรงเนื้อนะคะ ระหว่างซี่โครง ก็จะได้หมูที่ออกมาเป็นชิ้นๆพอคำแบบนี้นะคะ หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนในการหมักนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ เต้าซี่ค่ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีซีอิ๊วหรือน้ำปลาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเต้าซี่นะคะ ค่อนข้างจะเค็มแล้วนะคะ รสชาติจะคล้ายๆกับเต้าเจี้ยวอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใส่ อันนี้คือน้ำมันงาค่ะ เราก็เลยไม่ใส่พวกซีอิ๊วขาวอีกนะ เนื่องจากว่าตัวเต้าซี่ค่อนข้างจะเค็มแล้วนะคะ ตามด้วยเหล้าจีนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ คุณผู้ชมสามารถหมักทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เราก็จะหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนึ่งกัน คลุกให้ทั่วเนื้อหมูนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำการนึ่งนะคะซี่โครงหมูอบเต้าซี่ของเรานะคะ ตักซี่โครงหมูนะคะ ใส่ชามแก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะต้องตั้งตั้งซึ้งนึ่งนะคะ น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ จะต้องใช้เวลาในการนึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูซี่โครงหมูของเราอ่าตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซี่โครงหมูอบเต้าซี่ค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับสูตรและส่วนผสมต่างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ